หน้าบาดเดียววันดีเดี๋ยวเสียงคำใจเด็กมาคือถึงใจลงอายโปเลงสังเตงเด่นตานปินมาปังเล่ได้ตันกำนี่จูจอดกึดลอดได้ตันพอมตึงธรรมบาจาได้ปินเก้าตึงทำใหญ่วิสันดอนใจก็มากุดเดะปองได้ไทยตันกำจอยเสียงคำไอายกึดกำเมื่อปินโซนหน้าบุญหือนำเอาตุเลโตปุ่นต่างพันเลนาโลกยกออกหนีเมื่อแล้วกันว่าเสียงคำใจและจักเตียวเหยาบานพี่น้องขอเอือไปปบขึ้นได้ไปจบแสนเงินกันตาเตียวเหยาบานพี่น้องเอือไปจบแสนคำหือเหมือนปันคำเต่าเมืองยองเลยปันลาบกันว่าเจจับถืนดีแล้วสุมมักดังใจ บุญปัญญาไว้น้องดอนตองก็ต่อสืบ ไว้ดืบการจอมปีเรื่องอันเสียงคำไอายกึดกำลักใหญ่ลำพุงตันก็มีจิตใจบุญสินใดโยตันกำจอยเบาตุกถอยใดกำแล้วเมหกโคให้เพื่อได้สุขเสินใจพร้อมเสียงคำปุ่นตกยกออกหนีเมื่อแล้วบุญกำดื่มงำนางไกวตามกำเต่าปันคำเดปีบอก หน้าบาดเดียววันนี้เดี๋ยวจะก็มาจอดนี่ขับลองได้อุ่นโคตานขับตีกลางในพามแล้วเวลาพอเด็กดินจึงตีหันกุนหักโดยโปเมตังสองมาหันจึงอันตโปลาบุญมีเละลูกเตไกลอดเต่าจัวนางยันได้ปิ้นเก่าเมมิงกับตามผักไกยันบ้านลุ่มน้อยริมตังเลยมาลอดกึดจอดใจลงเจ้าโปเลงเซินไว้เตหึงวันตึงแล้วกินตันบ่จังละสปาเจ้ากึดลู่ตกเตงตันทำใครมีบุญนำนาก่อกองเป้งฟ้าใครจุ่มจืนหนากูก็หมดไม่เจงคานยามนั้นตัวปลาบุญมีก่อเพชรใช้วันออกเดินเตียวเต่ากินสอดเข่าลดน้อยพัดหนึ่งใส่ไฟเตียวต่างไกก็บ่มีตีหอนวันนี้มาปบข่อยปันน้อยได้จางขับเมืองยองเตือนนี้ใจเบากินก็ใครปากปันคำข่อยเบาอยากก็เขียนหนักใจมีเดี๋ยวเมื่อว่าซืนโพเลเมตังสองก็มาสั่งหอเฮินได้เปียงใหม่ หลังใหญ่กว้างเล็บลอยเจ้ากันขึ้นอยู่กินกุนหักมีติมกงในเดินเดจอดเมืองแสนกำเมืองยองใดมีซ้ำขึ้นเดบายาเมืองไทยนักกาเจ้าตีไก่บายาชุมตีไก่ตปลาบุญมีสิบ้าใดกึดลูลูกหลักใจปัน หน้าบาดเดียววันนี้ตึงเมอันเต็มควันเจ้าเจงงอยเลยคุณเก่าหลุดมาสะปล่อยพร้อมลูกเต่าตกไก่ปินสันไดสเลบบอกกำลอดข่อยแม่นเบอร์โปเรเบมไปถึงเมืองยองพร้อมเฮินข่อยซื้อบัตรแก่นไปหาโปเลเมซื้อบอกึดถึงแต่เบอร์ปันคำใจเอาตุนโตเลเมอจอดเลื่อนจิ้นเขาเบอร์บอกตั้งเตเก้าโปเมโนหนอเออกำยันเบอร์เลื่อนควันขึ้นขึ้นว่าก็จักได้โจกันขึ้นอยู่ไกวบอกหือลูกลูคำหลักใจปันที่ว่าโปเลเมบ่ใครหันปันใดบ่ใครหูกำไพเหลือใจเก่าหลูปันคำไข่ขับลองซิมไปบอกความลูกเต่ามาขึ้นสู่หอเฮินมาเยี่ยมกันดีได้อุ่นนึ่งแอปโปเมมีเตบันลุ่มหน่อยมากินเหล่ากับเบนะกะอาหารเจพร้อมปูปลาสาลับพอก็ใครอยากเตเลินปอยังบ่ไปบอกปันคำวันนี้ใจมาหันไข่ยินอายโปเมกำเตห้องมือเก่าสิเลเบาบอกข่อยยินลูมาหันข่อยกุนตกก็ปอยาต้องตกกันหันปันคำดูปินขี้ก็ปอยาต้องขี้เปิ้นนี่หักไก่เสียงยอดนางโตดีเลยบอกนางเมื่อตาน หน้าบาดเดียววันนี้สิเลเบาบอกข่อยกุ้นคานและจ้างขับในเวงวันนี้เดี๋ยวมานั่งเปงกันจึงปอลาบุญมีเลยแม่อันปินกุ้นเปลี่ยนข่อยลงแล้วได้ปินญาติวงศาที่ว่าปอเลเมมหามาขับโอเลเลินปันใด ดีเสินเอาใจไม่อาเดินกินเขาที่ว่าปันคำใจ ยังบ่มีดุยฟุ้งหมูเงินใบ โปเลเมยาสัตกงตกไก่นี่ไกวผดบุญจอยกำลำจากหนีเมื่อแล้วผมจะไข่ใครครับหันลอยลอยวันนี้ใจปันไข่มาหันโปเมปินเตบุญมากกว่างจอยกำวันนี้โฮมถึงฝากกระโจแมวเฮา นาบาดเดียววันนี้เจปันคำดูยังที่ไปจริงอันสัญญานางคุณเขาขับโอเลเลินอุ่นจึงถึงแจงลุดมานั่งอยู่เอี่ยมคว้าใส่เลเมอันเจงงอยเดเมื่อไวไวข่อยปันคำเดเมื่อจูบเมื่อปุบดุยปีน้องขับอุ่นเลินงามเนไปขับตีเลินควันปีนางดีปินกุนเก่าย่างโงกวางถึงตีวันทองหลามาแล้วลดใดทกนี้ตีโตเข่าถึงเลินปอเมไปเวยังกินเข่าน้ำอุ่นกับหวานเสือจานกินและหมากมันดูกไม่กุยอ่อยใดมีความโหเพิกมันแดงพอเลยไม่ก็ปูแป้งใดเอามาตำสู่ได้บอกหือลูกลูวันนั้นเบาดื่มใจก็มาอึมคึมเข่าในใจกึดคุงกึดตุงหนังปอเมอันอยู่วันยามถึงเมื่อเลินงามแล้วโยซานขึ้นอยู่ไปบอกหือปีน้องตีไก่กับไก่ไพเลมันก็บอกมาเจพร้อมขึ้นมาละกะปันคำพร้อมลูกเต่ากุนหนึ่งโตเดียว นาบาดเดียววันนี้ก็ก็จิตใจเที่ยวเมื่อนางงูลอยนำลำจากนี่เมื่อแล้วโปเมยาลืมเพื่อได้ใจถึงข่อยปันคำดูอ่อนเดินดีใจก็มาพักผ่อนตานขับลองว่าลินยอกโซ ถึงอันโตโปทำบ้านคุ้งใจซอกกอกเดี๋ยวได้มานั่งอยู่ไว้ตีหนีเยาะยอกกำเคอโมโนเอเลเจ้าคุณนายโปเมมีเตใจลงเจ้าสถาเก่าเปิ้นก็จกแปกปันสู้มาอีดูนี่ปอโหโคโมนสู่หมอปากอูปีน้องเนาะนอแก้มเซยปังนี่ปกก็เคยมาดินได้ปังเฮาอุ่นหมอตุงตานปีน้องเปิ้นก็โคเหอแน่นเนืองศรัทธาโตใจลงเปิ้นก็เยิ่มจิตใจจริงปันสู้หือมือตกมือก็พออย่าไปไล่อย่าไปพักมือไหนก็อยู่ไปถึงแจงอย่าไปเหลียงจางลองตีอันใจลงเจ้าโปเลงสถาใหญ่เว้นตานเขาคอยนั่งยับกันในปังหือมันพุดปังวันลุงเจ้าอย่าไปตินยันเผาปอกไปลินแอบเม หือกึดเจเจไว้พามเป้งอย่าไปปอกแล้วไปนั่งตอกเหล่ากับจิ้นก็เป็นกูแอบกัน หน้าบาดเดียววันนี้และไกวเลงตังหันเก่าสัทธาและโปเมเดินนี้ใจมานับเจตานขับลองปันเมแอนเจงงอยไวไวได้ปันสู้ลูกหลัก หือบุญขึ้นว่าเขามะกำตึงปละอ่อนบุญมีตั้งตอนนี้เมื่อหนานี้โปเมยาขีสิบเซนปีนี้ยามีพยาไทยหือสุกอยู่บ้านลุ่มน้อยก็เหมือนเปิ้นตังกุมหือนาบุญสูงและเพียงเดินเพียงดาวโคงฟ้าหือได้เงินคำเขาปาลาก็โปเมยาพัน หือได้บุญจินตันลืมงำจอยกำกันว่าเจ้าตกน้ำนี่สันตาไปไหลกันว่าโปเลเมตกเส้นกวางไฟอย่าไปหือเป็นคอลำเมื่อใหม่หือได้สุกอยู่ไว้ตีนี่หุงเขตจุมปูหือนาบุญจักปาปูดื่มงำจอยเจ้าหือเมื่อข่อยบอกขอกำเก่าเลยปันลาปอนดีบุญนางไกวขะสีเยินจอมใจเลยตามบาทกันว่าปีลาดขอเบาเข็มบุญเสียงยอดหลากุนลูกไกวครับอูสืบเมื่อนางไกวเราตามมือเลยคือบอกปันปีน้องไกวเก่าหือมันพร้อมเรื่องเปิ้นสั่งเตียงตันมีมหาปังตึงอันธรรมวาจาเลพร้อมกับตึงมีปีเกิด ปีก่อบ้าจังใดเดือดร้อนปันหลากว่าจิตใจตัวจอมมนายุ่มความอย่าเมืองไว้ได้เกมนาด กันว่าปีลาดขอเบาแคมบุญเสียงยอดหลากกุนลูกก้อยครับอูเพอเมอน้องหลักอายก้อยซื้อกินนาเคอ ก็ยังมี เลว